ความเดิมตอนที่แล้ว
อย่างเงียบสิใจคอไม่ดี จะมาก็มาได้อุ่นใจ มามามา มาสองตัวเลยอู้คุณขา ทีละทีละตัวก็ได้
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
อะไรวะเนี่ย โอเคเอานะครับสวัสดีผมข่าวพัวผม newzkung กับเกม tjoc จุดจุด R The Joy of Creation Rebirth นะครับผมถ้าใครเคยดูผมเล่นเกม The Joy of Creation ก็น่าจะรู้ว่าเป็นแนวประมาณไหน มันคือเกม fangame ของ Five Nights at Freddy's ที่ ขนลุกขนพองมากๆ เรานั่งบนเก้าอี้ แล้วก็หมุนไปรอบๆห้อง นั่นคือ The Joy of Creation ภาคแรกครับผม แต่อันนี้คือ Reborn มีตัว R เพิ่มมาตัวหนึ่งสีแดงๆนั่นแหละนะ เป็นภาคที่เสริมความหลอนเข้าไปอีกหนึ่งขั้นนะผม ก็คือเราไม่อยู่นั่งเก้าอี้ธรรมดาแล้ว เราฉลาดขึ้นนะผมเราเดินได้ แต่มันก็เดินได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เดินตามเราได้เลยครับผมวันนี้คือที่รู้คร่าวๆเกมนี้นะ ไม่รู้ว่ามันมีเล่นนอกจากนี้นะครับผม อันนี้เป็น first play นะครับผมไม่เคยดูใครเล่นมันก่อน ไม่เคยรู้ว่าเกมนี้มันมีอะไรนอกจากรู้ว่ามันเดินได้นั่นแหละแล้วด้านซ้ายก็จะมีชื่อตัวละครนะผมจะได้กดดูเปิดเดินดูเดอร์บอนนี่อะไรอย่างงี้เจอฟ็อกซี่อะไรเงี้ยผม แต่ว่าตัวชิก้าไม่ได้นะผมต้องถึง story mode ก็เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นตัวอัลฟาศูนย์จุดหก นะครับผมยังไม่ตัวเต็มนะ แล้วก็มีแต่โหมด endless mode ก็คือโหมดไม่สิ้นสุดนะผมให้เราได้เล่นกันก็คือ ความทรมานไม่สิ้นสุดใช่ไหมเนี่ยโอเค มันจะเป็นแน่กันแน่ครับไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มจากเฟรดดี้กันแล้วกันนะครับ มีซูมด้วย <laughs> โอเคดูซิว่าเกมนี้จะเป็นยังไงอุ้ย โอเค ชั้นแรก Ignite Freddy เผาปะ Ignite ได้เป็นเผานะผม โอเคแต่โง่อยู่นานกด F ไฟฉายโถย จัดไป โอเคได้เวลาเปิดส่องหาของแล้ว ดูซิว่าของมันหน้าตาเป็นยังไงมีห้องอะไรบ้างให้เราโดของได้เนื่องจากว่าไฟล์ช่วงแรกเสียผมขออนุญาตอธิบายเกมสั้นๆคร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือการหาของห้าอย่างภายในหนึ่งนาทีนะครับผมโดยการหลีกเลี่ยงไม่ให้เจอเฟรดดี้จับแดกได้นะครับผมทำนองนี้นะ
เราจะรู้ว่ามันอยู่ข้างหน้าตอนเมื่อกี้ตอนแรกสุด เพราะฉะนั้น ของหน้าตาเป็นไงวะ ไหนของ แล้วห้องมันก็ใหญ่ใหญ่เบ้อเร่อเทอ
คร่าวๆประมาณนี้คือไม่รู้หาอะไรด้วยซ้ำนะครับผมแล้วนาทีเดียวเนี่ยนะเก็บของทั้งหมดนี่คืออะไร บ้าเหรอ คือเนี่ยแค่แค่เดินหาดูของดูบ้านให้ทั่วก็แบบไป ปาไปเอ่อ ครึ่งครึ่งนาทีแล้วเนี่ย คือไม่รู้ของมันอยู่ตรงส่วนไหนของโลกใบนี้ไงใครจะไปรู้ล่ะ แล้วของมันคืออะไรกดอีมั่วๆไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ของเองคืออะไรมันจะส่องสว่างในที่มืดหรือไง ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยที่กดได้ เนี่ยเวลาก็หมดแล้วเนี่ย แล้วของอยู่ไหนเนี่ยโอเคแล้วงั้นก่อนอื่นมาสำรวจบ้านก่อนแล้วนะ ซึ่งมันเหมือนเป็น ออฟฟิศนั่นแหละ แล้วของมันหน้าตาเป็นยังไงวะ อ๋ออย่างนี้เหรอ แล้วผมจะรู้ไหมว่ามันจะอันไหนที่เก็บได้อะ คือใครจะไปรู้ล่ะเฟรดดี้จ๋าใครจะไปรู้วะ คือแบบ มันเล่นมันมันมีคนผ่าน <laughs> มัน endless คือมันมันตั้งใจไม่ให้เราผ่านปะ เออเดี๋ยวขอลองเก็บของ แรกก่อนนะ อันนี้คือเนี่ยตะแกรง มันสุ่มเหรอ มันสุ่มเหรอ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันสุ่มเหรอ โอเคโอเคเมื่อกี้ ป้ายเฟดดี้โอเคโปสเตอร์เฟดดี้ นะเมื่อกี้ โอ้มันมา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  ไม่รู้วิ่งวิ่งนะ โอเคของเงี้ย ไม่รู้ว่าเก็บมั่วๆนี่คือวิ่งมั่วๆแล้วเจออะไรนะเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะ Holy shit Holy Holy อย่าอย่าอย่า มันรู้สึกมันใกล้มากเลยอะ แม่จ้าแม่จ้าแม่จ้า เฮ้ยโปสเตอร์ตายแม่จ๋า แม่แม่ ไม่เอาแล้วแม่ โอ้วิ่ง ว้า ใจเย็นดิแม่ เดี๋ยวนะคือคือผมต้องหาโปสเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ของหลายอย่างเหมือนแผ่นฟรีเหมือนกับตะแกรงอ่ะ ซึ่งมันเป็นไปได้เหรอนาทีเดียวเนี่ยนะ คือใช่เหรอ คือผมต้องหาเนี่ยบางทีจะมีอ๋อพวกของที่เกี่ยวข้องกับเฟดดี้เหรอ โอเคโอเคโอเคอันสองอันละอ่ะอ่ะ อะไรก็ได้เกี่ยวกับเฟดดี้ครับผมเป็นโทรศัพท์เก้าอี้เก้าอี้เกี่ยวป่ะไม่รู้กัน อะไรก็ได้เกี่ยวกับเฟดดี้ห้าอย่าง มันตามมาแล้ว อะไรก็ได้เกี่ยวกับเฟดดี้ห้าอย่าง ใช่ไหมใช่ไหม เพลงสองอย่างสองอย่างสองอย่าง ก็ต้องมั่วไปนะ บ้าเลยจะรู้ไหมว่ามันมีอะไรเก็บได้ เออ ไอ้แบง ได้สี่อย่างครับผมได้สี่อย่างโอเคพอจะเห็นแวว โอ้ เฮ้ยขอหาว่ามันน่าอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งไม่น่าทันแล้วแหละจ้าเอ๋หวัดดี ก็ พอเก็ตระบบแล้วครับผมแต่ก็ไม่ไม่รู้อยู่ดีว่าเราจะหาของพวกนี้ไปทำมะเขืออะไรจ้าเอ๋ คือเอาจริงเหมือนเกมนี้มันมันมันหลอกคนดูมากกว่า คือคือมันก็ น่าสนใจดีนะแต่เวลามันน้อยไปปะ คือจะให้เวลามาทำอะไรในเมื่อ คือแบบเวลามันน้อยนิดเหลือเกินอ่ะ แล้วแบบของไม่ไม่รู้อยู่ไหนของโลกใบนี้ใครจะไปรู้ล่ะ ห้องมันก็มีอย่างเงี้ยคือสังเกตห้องมันแบบ เยอะๆอะแล้วใครจะไปรู้มันอยู่ไหนบ้างแล้วมันเหมือน generate สุ่มทุกครั้งนะไม่เหมือนเดิมทุกครั้งอะไรเงี้ย แต่บางทีก็เหมือนเดิมก็อันนี้ก็ดี เหมือนเดิมก็ดี แต่ไม่เหมือนเดิมนี่คือจำไม่ได้ว่าอยู่ไหน และถึงเหมือนเดิมก็ไม่รู้อยู่ดีว่าอยู่ไหนก็ได้ เกมเหมือนตั้งใจไม่ให้เราผ่าน แล้วอีกอย่างหนึ่งอยู่ไหนวะ มันคืออะไร แล้วบางทีอย่างเดิมก็ไม่รู้อันไหนคือใช่ด้วยนะ มันแบบว่ามันมันมันลักษณะมันคือยังไง เนี่ย ของหาของเดิมหาไม่ได้เลย หมวกโอเคถึงห้องนี้ใช่ไหม ห้องนี้มีชิ้นหนึ่งอือหือ นี่พยายามจำแมปนะเนี่ย พยายามจำแมปให้ได้ ยังจำไม่ค่อยชัดเจนอยู่เท่าไหร่ ไอ้ห้องที่มีม้วนฟิล์มอยู่ไหนวะ อันนี้คือชั้นหนึ่งใช่ไหมคือจะมีอีกหลายชั้นใช่ไหม หรือจะเกี่ยวข้อง เห็นเป็นเงาด้วย ห้องนี้ห้องม้วนฟิล์มเนี่ยบางทีก็ไม่มีม้วนฟิล์มกูจะรู้ไหมว่า มันจะไป spawn อะไรยังไง เห็นได้ยังไงเห็นได้ยังไงแอบซ่อนอยู่ตรงมุมแล้วปิดไฟแล้ว คือคือ part นี้เหมือนมาทรมานทรมานเล่นเลยอะ มันไม่ใช่เนี่ย เนี่ยมันมันก็ไม่มีบางทีมันก็ไม่มีอะ ผมว่าต้องหาก็ต้องเดินมั่วดีปะ คืออันนี้เป็นเป็นเกมที่ไม่มีทางชนะใช่ปะ ถามตามตรง เอองงอ่ะคือคือจะไปรู้เหรอมันจะ spawn ขอก่อนขอก่อนขอก่อน จะ spawn ของตรงไหนก็จะไม่รู้ล่ะ แล้ว คือเหมือนมีของมาสิบอย่างแต่มันมาสุ่มเกิดห้าอย่างในในแต่ละครั้งที่เราเล่นในเงี้ย ซึ่งแบบ โคตรบ้า คือต้องจำของทุกอย่างให้ได้ว่ามัน spawn ตรงไหนบ้างแล้วเราต้องวิ่งเผื่อดวงว่า มันจะเกิดตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ยเส้นเมื่อกี้เนี่ยกดได้อะไรไม่รู้อันนึงหนังสือ หรืออะไรไม่รู้ ก็ก็ได้เฉย อะไรเงี้ย โคตรบ้า ฮอปฮอปฮอปแดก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  มันสุ่มกลับไปทางเดิมปะเนี่ย เดี๋ยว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 แป๊บนึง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  โอ้ shit มันเป็นไปได้เหรอวะ ขอให้โชคดีได้ของพวกเนี้ย โอ้ได้เฉย ได้อะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มันใกล้จังวะ มันใกล้จังวะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ คนวิ่งมั่วเนี่ย มันตามมาจังวะ อย่าตามนี่ เดี๋ยวดิ เดี๋ยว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 สว่างสว่างมากสว่างมาก อ่า คือคือคือจะหาของก็หาไม่ได้จะมีนู่นตามอะไรก็ ชีวิตเนาะชีวิต คือผมจะไม่รู้ไหมว่ามันจะอยู่ไหนตรงไหนอะไรเอาเอาเอาอะไรวะอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนกลับไปเฉยคือเดี๋ยว
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty.
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรหน้าต่างดูหน่อยโอเคไม่มีอะไร มาฆ่าต่อคืออะไร กลัวนี่ แม่เจ้า เนี่ยบางทีมันก็ไม่มีโปสเตอร์แล้วผมจะรู้ไหมมันอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยบางทีก็ เหมือนต้องปิดไฟดูของปะ น่าใช่นะปิดไฟดูของโอเค ถ้าเกิดมีอะไรสะท้อนเป็นฟ้าๆคือใช่มีของ แบบเป็นสว่างๆนี้โอเค ปิดไฟเพื่อดูของนะครับ ใจเย็นใจเย็นได้สสามชิ้นแล้วเนี่ย สามชิ้นแล้วอะ เฮ้ยสี่ชิ้นแล้วเว้ยเฮ้ยสี่ชิ้นแล้ว อันนี้มีปะอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง เวลาไม่พออ่ะ คือเวลาไม่พอเหอะ แล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่ามันจะอยู่ไหนวะ <laughs> คือแบบ เดี๋ยวมันก็แค่สี่ชิ้นน่ะปะ คือ endless มันอย่างนี้ปะคือไม่มีทางจบอยู่แล้วอ่ะมีแค่สี่ชิ้น โอเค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  ก็ตามนั้นตามนั้นจำ map ได้ละ สาม <laughs> จำ map ได้คร่าวๆฝั่งนี้จำได้หมดละ พอจำได้แล้วว่าตรงไหนมีของนะผม ก็พยายามดูตรงนั้น โอ้ นั่นมีตัวเฟดดี้เฉยเลยไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่ของแล้วไม่ใช่ของแล้ว ตรงนี้ไม่เคยมาปะ อ๋อนี่คือตรงนี้โอเคโอเค โอเคพอจำวิธีการเชื่อมโยง แมปได้แล้ว ก็คือตรงนี้ก็คือทางที่เราสปอนเกิดมา แล้วก็ทางนี้เมื่อกี้เราวิ่งเข้าไปเจอหมีเฟดดี้ ห้องนี้ห้องม้วนฟิล์มโอเค โอเคนึก map ออกแล้ว หลังจากที่พยายามงงมานานแสนนาน ที่เหลือก็ต้องรู้ไว้ได้ว่า มีของอะไร เฮ้ยอะไรวะ หือ นึกมันจะมานะไม่มาเหรอ เอ๋ เนี่ยของนี่เนี่ย คือต้องปิดไฟไปดูเพื่อที่จะดูมันอะไรมันสะท้อนแสง ก็คือของ ซึ่งแบบว่ามันมีแค่สี่ คือถ้าของมันอยู่ห่างกันนี่คือหาไม่เจอหรอก คือเวลาไม่น่าพอแล้วผมว่า มันสร้างให้ไม่พออยู่แล้วปะ <laughs> ในการหาของห้าชิ้นน่ะ ว่าแต่หาหาไม่เจอนะข้างนอกนี่อุ้ย แล้วนะ มันต้นไม้เลย น่ากลัวที่สุด เวลานาทีนึงนี่มัน มันมันไม่มีทาง ถ้าไม่ใช่ดวงดีจริงนะมันจะไปสปอนที่เราอะ เนี่ยสปอนเนี้ย คือดวงดีจริง แต่ถ้าไม่ตรงเนี้ยล่ะก็ดวงแย่ดวงซวย โอเคโอเคสองชิ้นสองชิ้นสองชิ้นอ่ะลองดูลองดู อ่ะสามชิ้นสามชิ้นอ่ะลองดูลองดู ตึบตึบตึบมึนไหมมึนมึนมึน ตรงนี้ไม่มีโอเค จำตำแหน่งได้ก็เลยดูเฉพาะคร่าวๆ ไม่มีนะ ประสบการณ์การเล่นนะผม ไม่มีแล้วไปอยู่ไหนหมดวะ นี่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 โอเค อีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียว สิบวิเจอไหมหัวมุมนี้ นี่ดิ <gasps> ได้เว้ยเฮ้ยผ่านเว้ย ผ่านแล้วไงอะ ผ่านแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านผ่านแล้วไง ผ่านแล้วไง ผ่านผ่านผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะผ่านแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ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  ต้องหาอะไร บันได ขึ้นชั้นบนต่อไป หรืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวดิ ผ่านแล้วไงเฟรดดี้ เดี๋ยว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 ไม่ ก็ผ่านแล้วนะพอแล้วพอพอผ่านแล้วแล้วไง คือคือไม่คือ endless คือไม่มีอะไรต่อใช่ไหมคือจบแค่นี้จะได้พอจะได้พอแค่นี้พอ ฮะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what ได้เอ๋ อะไรของเธอเนี่ย เดี๋ยวก็จบกันปะ โอเคเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าออกออกออกเถอะออก ออกเถอะ ออกพอไม่เอาแล้ว โอเคมันก็คือจบแค่นี้นะครับผมไปไปไปจบพอพอพอเลิกเลิกเลิก